Run Sackboy นะครับ มันเป็นเกมเกี่ยวกับการวิ่งครับ มันจะมีไอเทมให้เราใช้ แต่เราจะไม่ซื้อ เกมนี้จะมีอุปสรรคมากมายครับ จะมีไอเทมระหว่างทาง อันนี้มันเต็มไปด้วยสีสันเลยนะ มันจะมีด่านใหม่ไปเรื่อย ถ้าเราโดนไฟฟ้าจะระเบิดตายเลยนะ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันให้ซื้อครับ ก็ จบไปแล้วนะครับกับเกม Run Sackboy นะครับ ก็ ถ้า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ ลาไปก่อนนะครับ